โอ้สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Humnoy นะครับ วันนี้อยู่ในเกม Solar Smash นะครับ ไม่ใช่ใน Roblox แล้วนะ เอาละครับเข้าไปเลย มันจะเป็นเกี่ยวกับเกมวิเคราะห์โลกอะไรทำนองนี้นะมั้ง เห็นคนเขารีวิวกันมา เอาละครับผม ถ้าจะไม่ผิดประเทศไทยอยู่ตรงนี้ใช่ไหม เอาล่ะท่านผู้ชมไม่เห็นใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูเอง ชี้ด้วยอะไรเลยอ่ะ ผมคิดว่าประเทศไทยนั้นสวยงามดีนะครับ ถ้าเป็นผมนะ โอ้นี่คือดวงจันทร์ใช่ไหม ชนเรียบร้อยแล้ว โอ้โห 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 มีเสียงด้วย ประเทศไทยไม่น่ารอดนะครับ ถึงจะมีเรือดำน้ำ <laughs> เอาละครับ ประเทศไทยไม่รอดแล้ว เพราะฉะนั้น เราจะไปที่ไหนดีต่อ นี่มันที่ไหนเอ่ย แอฟริกา ผมคิดว่าผมจะไปโจมตี อ้าวจีนก็โดนเหรอเนี่ย ช่างมันเถอะครับทุกคน เรามาดูดีกว่า ว่าบนนี้มีอะไรบ้าง อันดับแรกเลย มีอุกกาบาต1 เม็ดเข้ามาเลย โอ้ กว้างนั่นน่ะ แล้วจะลงมหาสมุทรล่ะ ไม่รู้นะครับ มันจะกว้างกว่ากันหรือเปล่า แต่ไปเป็นก้อนเล็กๆนะ ว้าว โอ้ เอาละครับ โลกมันน่ารอดแล้ว เฮ้ย มีเปอร์เซ็นต์การเสียชีวิตด้วยนี่หว่า ว้าว โอ้ เอาละครับ โลกมันน่ารอดแล้ว เฮ้ย มีเปอร์เซ็นต์การเสียชีวิตด้วยนี่หว่า คนรอดอยู่ประมาณสัก 3B 755ส่วนคนที่ตายแล้วก็โอ้ยก็เยอะเหมือนกันนะ ต่อไปคืออะไรอ่ะ ต่อไปคืออะไรอ่ะ อุกกาบาตเหรอ หรือว่าหลุมดำเหรอ เสียง โอ้โห เสียง ดูนะครับทุกคน อุกกาบาตค่อนข้างรุนแรงนะครับ มันฉีกออกมาเลย แล้วไฟฟ้านี่คืออะไร ฟ้าผ่าใช่ไหม โอ้ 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 เละเลยนะ โลกของเราไม่มีใครรอดนะครับทุกคน อันต่อไปเป็นจรวดเหรอ ยิงสิ อือฮะ ค่อนข้างเบานะ ค่อนข้างเบาเลย ต้องเยอะหน่อย ลูกบอลนี่ล่ะ อะไร ผมชอบเสียงนะ เสียงตอนโดนยิงอ่ะ ต่อไปเป็นจรวดแปลกๆ เอ้ามันไม่ระเบิดเหรอ จรวดไปแล้วครับทุกคน ระเบิด ตูม แล้วไงต่อ กลมๆนี่คืออะไร มันยุบกลับเลย ทำไมอ่ะ อุ้ย เฮ้ย ตรงนี้หายไปเลย ลูกบอลยังอยู่ ลูกบอลแข็งแรงมาก มาที่ชิ้นต่อไปนะครับ โอ้ย มืดแล้วทีนี้ เอาฝั่งนี้ก่อนแล้วกัน มันสว่างดี เดี๋ยวสีฟ้านี่คืออะไร เสียงดังนะ ไม่นะ โอ้ อันนี้เสียงมันเกมเลย ในเกม ยิงปู้ปู้อย่างเงี้ย มันเลย มันเลย สีแดงเนี่ย เป็นเหมือนเลเซอร์ใช่ไหม นี่ก็เป็นเหมือนกันเหรอ โอ้ เอฟเฟกต์แข็งด้วย โลกใจไม่ร้อน เกิดอะไรขึ้น โลกไม่ร้อนนะครับทุกคน โลกไม่ร้อน โลกเย็นๆ โลกเย็นๆ เดี๋ยวนี้โลกมันร้อน นี่ครับมันเย็นนะครับทุกคน เฮ้ย มันเย็นไม่หมด โอ้ มันเย็นนะเนี่ย อ้าว ดวงอาทิตย์ไปไหนแล้วนะ ดวงอาทิตย์เอ๋ย เอ้ย ยิง เอ้ย มาครับ อันที่ต่อไปเลย ผมขอตัวแป๊บนึงนะ เอาล่ะครับ หลังจากที่ผ่านโฆษณามาอย่างยาวนานมากมาย มันจะจริงต่อไปเลย ผมคิดว่ามันน่าจะเป็น ผมจะไม่ใกล้ประเทศไทยนะครับ ผมสงสารเขา ยูโอใช่ไหม ยิงสิ ยิงยังไงอ่ะ ยูโอใช่ไหม โอ้โห แล้วก็ไปเพื่อแค่นี้ ผมไม่ใกล้ประเทศไทยนะ เออ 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 ค่อนข้างที่จะน่ากลัวเลยนะ แต่มันเจาะไม่ถึงผิวโลกนะครับ มันจะโจมตีแค่ไอ้พวกมนุษย์เฉยๆ ผมไม่รู้ครับมนุษย์คืออะไร <laughs> มาที่อันต่อไปเลยนะครับ 2 อันพอ ช้าจังเลย มีปุ่มเพิ่มความเร็วด้วย อะไรอ่ะ อุ้ย อะไร แล้วให้ผมทำอะไรต่อ ให้ผมทำอะไรต่อ เพื่อเป็นการเวลานะครับ ผมจะทำการ เอาล่ะครับผม เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นไม่รู้ผมกดเครื่องความเร็วไปแล้ว ผมจะลองกดอีกครั้งหนึ่งไม่ใกล้ประเทศไทยนะ ตรงนี้กันเมื่อกี้สองนัดคือแตกเลยครับโลก เฮ้ย คือนัดเดียวโลกก็แตกนะ เฮ้ยนี่มันจะรุนแรงไปไหนเนี่ยอย่าบอกนะผมจะต้องประหยัดเวลาอีกแล้ว เหมือนเมื่อกี้เลยครับทุกคน เพื่อเป็นการประหยัดเวลา เอาล่ะครับ มันค่อนข้างที่จะรุนแรงเพราะฉะนั้นผมจะเปลี่ยนอันเลยดีกว่านะไม่ไกลประเทศไทยอีกครั้งหนึ่ง มาเลยครับเอาต่อไปคืออะไรเอ่ย จะเร็วเกินไปละ เอ้ยนี่ค่อนข้างรุนแรงเลย นี่มันค่อนข้างรุนแรงเลยนะ เอ้ยมันปาดครึ่งโลกเลยเหรอ เฮ้ย แล้ว คือโลกจะแตกไหมเนี่ย โอ้โหมันดูด อือหือ แล้วผมจะรีวิวหมดไหมล่ะเนี่ย ต้องประหยัดเวลาอีกหลายรอบเลยนะครับทุกคน เลิกดูกันเถอะเลิกพอ เดี๋ยวโลกจะแตกพอได้แล้ว ผมมีวิธีหยุดมันไหมครับทุกคนคนก็ค่อยๆ ตายลงทีละคนทีละคนค่อนข้างเหนื่อยนะครับทุกคนเห็นไหม อือฮึ หยุดเถอะหยุดเถอะหยุดเถอะขอร้องละ หยุดหยุด หยุดสิ คนมันเริ่มเยอะแล้วเนี่ยมันเหลือ 5,000 ล้านคนใช่ไหม4แล้วเนี่ย เฮ้ยหยุดได้แล้ว เดี๋ยวมันจะเสียเวลาครับทุกคนมาอาวุธอันต่อไปนะครับ มันเป็นเหมือนกับดินสอใช่ไหมไม่รู้ครับ นี่ครับเป็นยานอวกาศใช่ไหม มันทำอะไรอ่ะ เฮ้ยมันเจาะโลกเหรอ คือมันเจาะโลกครับทุกคนมันเจาะโลก เจาะแล้วไงต่อไปตรงกลางแล้วก็ระเบิดใช่ไหม อันนี้ผมไม่รู้นะ โอ้โหอะไรเป็นรูหีน่าเกลียดน่ากลัวจริงๆเลยนะเนี่ย อ่ะฮะ เออฮะได้ ไปเข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว เนี่ยมันเป็นโบโบอย่างเงี้ย ส่วนในพวกนี้ก็ไม่ยอมหยุดสักทีนึงเอาก็ไปอันต่อไปเลย มันเป็นเหมือนกับรังผึ้ง รวงผึ้งอะไรอย่างงี้ เอาละครับผมปล่อยลงไปแล้วมันน่าจะโจมตีอะไรแปลกๆหรือเปล่า เออ อะไร คืออะไรเอ่ย เออ ไว้ทำอะไรอ่ะ โอ้ยอันนี้หยุดแล้วหยุดแล้วไอ้พวกนั้นหยุดแล้วพวกเจาะแกนกลางโลก แต่พวกนี้คือไม่หยุดมันจะเจาะให้โลกจนกว่าโลกจะแตกใช่ไหม แต่พวกนี้คือมันทำอะไรเอ่ยไม่รู้นะครับปันแป้งต่อไปกันเลย นี่เป็นเหมือนกับเป็นงูเหรอ ใช่ไหม มีเสียงด้วยครับทุกคน เฮ้ย งูมาฉกโลกเหรอ มา2ตัวด้วย เอาล่ะครับประเทศไทยไม่น่ารอดแล้วทุกคน ประเทศไทยไม่น่ารอดแล้วทุกคน ตรงนี้ก็มีเอ่ย โลกโอ้โหโลกไม่น่ารอดแล้วทุกคน หน้าโลกแดงนะครับทุกคนทำไมโอ้โหไม่ทำไมนะ ที่บอกเราต้องให้ประหยัดเวลาอีกแล้ว รีวิวยังไม่หมดเลยเหลือแก๊งนี้อีก 2-3 ตัวเอง โอ้โหมันกินเงินไม่เลือกหน้าเลยไอ้นี่ก็ดูดเอาดูดเอา ไอ้นี่ก็กินงับงับงับเข้าไป แล้วไอ้นี่ล่ะ ไม่ทำอะไรใช่ไหม ไม่ทำแล้วก็อย่างนั้นแหละ เอาละครับช่างมันเถอะครับ เพื่อประกันเวลาครับ เอาละครับอันต่อไปน่าจะเป็นอะไรเอ่ย เป็นฟ้าผ่าเหรอ นี่เป็นเหมือนกับหนวดคาเคนเหรอ แล้วไงต่อ อะไรมันจะกินอ๋อ ต้องการส่วนแบ่งขอยืมพื้นที่ไปปลูกผักอะไรอย่างงี้หรือเปล่า มันฟ้าผ่าเลย ค่อนข้างใหญ่นะครับแล้วเราจะหนียังไงเอ่ย ถ้าเป็นมนุษย์ไม่น่ารอดนะเนี่ย โคตรใหญ่เลย ดูดูดู ต่อไปม่วงๆนี่คืออะไรพวกกายเหรอ เฟรดดี้หรือเปล่า ไหนอะ ไหนอะ เอ้ยอะไรอะ อะไรอะ เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น เอ่ย สุดท้ายแล้วครับแม่นางก็ยังจะเจาะโลกต่อไปนะ เพื่อเป็นการสังเคราะห์เขานะครับผมจะช่วยเขาจัดการด้วยไอ เครื่องมือสิ่งพิมพ์นี้นะครับทุกคน โหดแรงนะครับอันเดียวคือโลกแตกเลย ผมอยากรู้ว่าถ้าโลกแตกแล้วไอ้พวกที่มันดูดโลกอยู่มันจะเป็นยังไงบ้าง จริง เออ โลกแตกแน่นอน เฮ้ยมาเยอะมาก โอ้โห โอ้โห ครับสำหรับวันนี้ครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้และคลิปอื่นนะครับ อย่าลืมนะครับ นี่ไม่ใช่การประกาศปิดช่องแต่เป็นการประกาศปิดคลิป เราลาก่อนนะครับ โลกแตกเรียบร้อยแล้ว ในปีไหนก็ไม่รู้ เอาเป็นว่า แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ